ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับวันนี้ผมอยู่หลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับมีอาคารสำนักงานสวยๆนะครับเป็นตึกห้าชั้น สวยๆทำเลดีมากๆนะครับนี่ตึกนี้เลยไปชมกันเลยครับ นี่เป็นถนนหน้าตัวตึกนะครับก็คอนกรีตกว้างๆแบบนี้สิบเมตรนะครับเข้าจากถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับเข้าช่องทางที่เข้าห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลยนะครับจากเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เนี่ย จากถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับเข้ามาถึงตัวตึกเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับเข้ามานิดเดียวก็จะมาเจอนี่นะครับสามร้อยเมตรเข้ามาเจอตึกห้าชั้น สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นอาคารสำนักงานนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ก็เป็นตึกเดียวๆนะครับแยกของใครของมันนี่แบบนี้ สามารถเดินได้รอบตึกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินรอบตึกก่อนละกันนะครับนี่ หลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆตัวตึกกันก่อนละกันนะครับมีทางเดินเดินได้รอบเลยนี่นะครับลมเย็นมากๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับกำลังมองหาซื้อที่ดินทำออฟฟิศแถวนี้พอดีนะครับนี่ด้านหลังก็มี พื้นที่โล่งๆนะครับ กำลังหาที่ดินทำออฟฟิศแถวนี้พอดีก็ หลังนี้โดนใจสุดๆก็รีบทักทายมาได้นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับนี่ ก็เดินได้รอบเลยด้านหลังก็มีบันไดหนีไฟแบบนี้ นี่เลยนี่เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินออกไปด้านหน้า แล้วก็เข้าไปในตัวตึกกัน ด้านหน้าเนี่ยประตูเป็นบานสไลด์กระจกนะครับแบบนี้ โถงชั้นล่างก็กว้างๆแบบนี้เลยครับนี่เจ้าของโปรเจกต์นะครับพี่ปฏิวัติครับสวัสดีครับ
ต้องการข้อมูลไหมครับ อ่าเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
อ่าที่นี่เราอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์โครงการหมู่บ้านยาดาครับ อาคารสำนักงานหรู ห้า ชั้นครึ่งครับ มีลิฟต์ด้วยครับ ตกแต่งหรู masterpiece ชมข้างในเลยครับ masterpiece ครับ ชมข้างในเลยเนียบทุกจุดครับ
โอเคอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาเดินไปแล้วกัน อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะชั้นล่าง ชั้นล่างมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเข้าดูทีละห้องแล้วกัน ห้องน้ำตรงนี้หนึ่งห้องนะครับโอ้ห้องใหญ่มากนะครับ นี่ห้องน้ำชั้นล่างนะครับห้องน้ำชั้นล่างอ่าโอเค ป่ะอันนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับลิฟต์ มีลิฟต์ด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้อง control ไฟฟ้า นี่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน ห้องเอ่อชั้นถัดไปชั้นถัดไป โครงสร้างบันไดนะครับเป็นคอนกรีตนะครับพื้นไม้แบบนี้ โอ้ไม้อย่างสวยเลยนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นห้อง โถงอีกหนึ่งชุด โอ้ แต่งไว้สวยหรูเลยนะครับ แบบนี้ เฟอร์นิเจอร์ให้ทุกชิ้นนะครับ นี่ตกแต่งแบบสวยหรู masterpiece เลยนะครับ พื้นปูเป็นไม้แบบนี้ โอ้สวยสวยสวยนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องประชุมย่อยเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับตรงนี้ นี่เลยนี่เลยอ่าแล้วก็ห้องน้ำชั้นนี้ก็อยู่ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหนี่นะครับ สวยหรูสวยหรูทำเลทำเลทองเลยก็ได้ว่าได้นะครับ อยู่หลังห้างเลยนะครับหลังหลังห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ได้เลยนะครับ อ่ะหันหลังกลับมาเดี๋ยวเราไปดูขึ้นไปดูชั้นถัดไปชั้นถัดไปนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นอะไรอ๋อเป็นช่องบันไดหนีไฟนะครับ ช่องทางหนีไฟ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ชั้นสามกันต่อชั้นสาม บันไดก็กว้างมากนะครับเนี่ยประมาณ เมตรกว่า ไปดูชั้นสามกันต่อนะครับ อ่าขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วก็ เป็นห้องโถงอีกหนึ่งชุดนะครับนี่แบบนี้โอ้ใส่แอร์ แอร์ ฝังฝ้าด้วยนะสี่ทิศทางนะครับแบบนี้ built-in ไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ built-in นะครับ เก็บเอกสารเก็บของอะไรพวกนี้นะครับ โอ้แล้ว ห้องนี้ก็ แบบนี้นะครับ อันนี้ชั้นสามนะชั้นสาม นี่ก็จะเป็นลิฟต์ อ่า ไปเดี๋ยวเดินไปต่อนะครับไปชั้นสี่ ไปชั้นสี่ชั้นสี่นะครับท่านใดกำลังมองหาซื้อที่ทำออฟฟิศหรือกำลังหาอาคารสำนักงานนะครับแถวแถวเลียบด่วนนะครับเลียบด่วนรามอินทราอาจณรงค์แถวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ซี ดี ซี นะครับ แถวทาวน์อินทาวน์ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชม อาคารสำนักงาน หลังนี้เลยนะครับสวยทำเลดีมากๆนะครับนี่เลย เฟอร์นิเจอร์ให้ทุกชิ้นนะครับให้ทุกชิ้น อันนี้ชั้นสี่เนาะ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆแบบนี้ ก็เป็นห้องประชุมใหญ่อะไรประมาณนี้ได้นะครับ นี่แบบนี้แต่งไว้สวยหรูมากเลยนะครับ นี่ ทำเลดียอดเยี่ยมทำเลทองนะครับ เลียบ ด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะครับประดิษฐ์มนูธรรมหลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ อ่ะไปดูถัดไปนะครับชั้นที่ห้า หน้าตึกหน้าตึกหันทิศเหนือนะครับ เข้าจากถนน ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับเข้าช่องทางที่เข้าห้างเลยนะครับจากช่องทาง จากถนนประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยเข้าถึงตัวตึกเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรนะครับอันนี้ชั้นที่ห้านะ ชั้นที่ห้าอ๋ออันนี้เป็น ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องนอน เตียงโซฟาแถมให้หมดนะครับแถมให้หมด ติดวอลเปเปอร์ไว้ทั้งหลังเลย นี่นะครับเนี่ยนะครับอ่ะไปดูอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งอันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นห้องนอนเหมือนกัน อ๋อติดแอร์ ติดแอร์ฝังฝ้าไว้ทุกห้องเลยนะครับ อ่ะถัดไปไปดูดาดฟ้ากันหน่อยไปดูดาดฟ้ากันหน่อยนะครับ นี่ดาดฟ้าก็มี ที่โล่งๆแบบนี้นะปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นโลตัส ที่ข้างๆกันเนี่ย นี่นะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ทำเลดีสวยมากๆนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้ออาคารสำนักงานนะครับหรือกำลังมองหาซื้อที่ดินสร้างโกดังโรงงานออฟฟิศนะครับแถวแถวเลียบด่วน รามอินทราณรงค์ใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ใกล้ทาวน์อินทาวน์นะครับลองแวะเวียนมาดูอาคารสำนักงาน อาคารนี้นะครับสวยๆทำเลดีหลังห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลยนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวอาคารสำนักงานสวยๆหรูๆอาคารนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย